อ้าวทำไมนิ่งอย่างนั้นนะ ฮะ
<laughs> รู้ว่าถ่ายนะลูกเหรอหนูรู้ว่าถ่ายหนูก็เลยนิ่งแล้วเนี่ย เหรอ เหรอใช่ไหม ใช่ไหม เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้จะกลับหัวเหรอลูก เออ เฮ้ยรวบรวมพลังรวบรวมพลัง รวบรวมพลังไปไหน เออฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ อะไรลูก เหรอเอ๊ะเอ๊ะ ใช่ เอาพี่โซฟีไหมเนี่ยเอาเอาอึบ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  โอ้ยเราก็ช่วยลุ้นโอ้อีกแล้วอีกหน่อยเดียว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเร็ว หันมาทางนี้ทางนี้ Marty อยู่ทางนี้ Marty ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้หันมาทางนี้เร็ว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  เร็วครับเร็วครับหันมาทางนี้เร็ว เอ้าทำไมนิ่งอย่างนั้นล่ะ ฮะ ทำไมหนูนิ่งงั้นนะครับ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
จ้า